ชุมชนสังทองทำพิธีเปิดร้านค้าและหอกระจายข่าวตามโครงการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพหมู่บ้านและชุมชน เอส เอ็ม แอล ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จากการร่วมทำการประชาคมและมีมติในที่ชุมชน เพื่อนำเงินงบประมาณทำประโยชน์ให้ชุมชนและต่อยอดร้านค้าให้ประชาชนในชุมชน ซื้อหาสินค้าในราคาถูก พร้อมทำเป็นรูปแบบการบริหารงานแบบสหกรณ์ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ชุมชนสังทองได้มีพิธีเปิดโครงการหอกระจายข่าวและร้านค้าชุมชน ตามโครงการส่งเสริมพัฒนาศักยภาพหมู่บ้านและชุมชน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยมีนางเพลินพิศศรีภพ นายกเทศมนตรีเมืองตาคลี เป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ ประธานและคณะกรรมการชุมชนทั้ง ยี่สิบสาม ชุมชน พร้อมผู้มีเกียรติเข้าร่วมในพิธีในครั้งนี้ด้วย ตามที่ชุมชนสังทองได้ดำเนินโครงการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพหมู่บ้านและชุมชน หรืออีกชื่อว่า เอส เอ็ม แอล ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยได้จัดประชุมประชาคมเพื่อคัดเลือกโครงการและคณะกรรมการดำเนินงานตามโครงการเพื่อขอรับงบประมาณ ซึ่งมติในที่ประชาคมของชุมชนได้คัดเลือกคณะกรรมการดำเนินโครงการเรียบร้อยแล้ว โดยมีนางมาริยาพรหมสำเภาประธานคณะกรรมการชุมชนสังทอง เป็นประธานดำเนินการโครงการ เอส เอ็ม แอล และมีคณะกรรมการอีกจำนวน สิบ คน ที่ประชาคมได้เสนอโครงการก่อสร้างหอกระจายข่าวชุมชน และโครงการต่อยอดร้านค้าชุมชน
ครับวันนี้เรานะครับอยู่กับท่านนายกนะครับเทศมนตรีเมืองตาคลีท่านนายกเพลินพิศศรีภพและท่านประธานชุมชนสังทองนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับทางเทศบาลเมืองตาคลีเรานะครับได้มาร่วมในพิธีเปิดโครงการ เอส เอ็ม แอล นะครับของชุมชนสังทอง ซึ่งวันนี้ทางชุมชนสังทองเนี่ยได้ทำโครงการร้านค้าชุมชนกับโครงการ ก่อสร้างหอกระจายข่าว ซึ่งก่อสร้างหอกระจายข่าวเมื่อเช้านี้ทางท่านนายกได้ไปทำพิธีเปิดมาแล้ว ตอนนี้นะครับเราได้มาเปิดร้านค้าชุมชนสังทองนะครับ ก็อยากจะเรียนถามนะครับท่านนายกนะครับถึง นะครับการให้การสนับสนุน โครงการ เอส เอ็ม แอล ของชุมชนสังทองในครั้งนี้ว่าทางเทศบาลเรานะครับได้ให้การสนับสนุนในด้านใดนะครับให้กับทางชุมชนบ้างนะครับ
ค่ะสำหรับ โครงการ เอส เอ็ม แอล นะคะก็เป็นโครงการที่ทางรัฐบาลได้มีนโยบายให้แต่ละชุมชนเนี่ยได้ดำเนินการ บริหารเงินเงินกองทุน เอส เอ็ม แอล ด้วยชุมชนเองด้วยประชาชนเองทางเทศบาลก็รับนโยบายและก็ได้ดำเนินการสนับสนุนให้กับชุมชนโดยการที่ ลงไปทำประชาคมให้แต่ละชุมชนเป็นพี่เลี้ยงนะคะ เพราะว่าเทศบาลไม่ไม่สามารถที่จะ เป็นผู้ชี้นำหรือว่าแนะนำอะไรต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้น ทางแต่ละชุมชนก็ได้ดำเนินการประชาคมโดยเทศบาลไปจัดจัดแจงให้ในเรื่องของการทำประชาคม ซึ่งผลของการประชาคมของชุมชนสังทองนั้นนะคะ ก็ได้มีสองโครงการก็คือต่อยอดร้านค้าชุมชนและหอกระจายข่าวในชุมชน แล้วก็ คิดว่าร้านค้าชุมชนนี้จะก่อให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนในชุมชนที่เป็นสมาชิกของร้านชุมร้านค้าชุมชนนี้เป็นอย่างมาก เพราะว่าราคาสินค้าตลอดจนการให้บริการก็ทำโดยสมาชิกนะคะ และอีกโครงการหนึ่งก็คือโครงการหอกระจายข่าวก็จะสนับสนุนเทศบาลในเรื่องของการกระจายข่าวสารของทางเทศบาลไปสู่พี่น้องประชาชนในชุมชน เป็นการสนับสนุนเทศบาลอีกอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
ครับขอบคุณท่านนายกนะครับเราได้ฟังท่านนายกนะครับ กล่าวถึงการสนับสนุนจากเทศบาลไปแล้วนะครับช่วงนี้เราคงต้องถามท่านประธานชุมชนสังทองและประธานโครงการ เอส เอ็ม แอล นะครับ ว่า มีแนวคิดอย่างไรนะครับทางชุมชนถึงได้ จัดทำโครงการร้านค้าชุมชนและโครงการหอกระจายข่าวชุมชนนะครับ
เอ่อทางทางเทศบาลได้ รัฐบาลได้ให้เงิน เอส เอ็ม แอล มาแล้วทางเทศบาลได้เป็นพี่เลี้ยง ก็ได้จัดประชาคมชุมชนโดยโดยให้ชาวบ้านมาร่วมประชาคมและได้มีได้มีมติร่วมประชาคมแล้วได้มีมติสองโครงการ ก็คือร้านค้าชุมชนต่อยอดร้านค้าชุมชนหนึ่งโครงการและ หอกระจายข่าวหนึ่งโครงการ ได้ได้เงินมาเป็นชุมชนขนาดกลางคือ เอ็ม ได้เงินมาสองแสนสี่แสนบาทได้แบ่งเป็นเป็น สองสองอย่างคือคือร้านค้าชุมชนสองแสนและ หอกระจายข่าวสองแสนแต่เงินนั้นก็ยังเหลืออยู่ได้ดำเนินการเรียบร้อยแล้วเงินนั้นยังเหลืออยู่และมาได้ทำโครงการได้ทำส่วนที่เหลือนั้นไม่เป็นประโยชน์ก็คือซื้อของให้กับชุมชนเช่นถ้วยชาม และสิ่งต่างๆโต๊ะเก้าอี้ให้ชุมชนได้หยิบยืมไป ไปใช้ให้เป็นประโยชน์ และส่วน ส่วนร้านค้านี้เราก็จะจัดจัดตั้งสหกรณ์เพื่อให้ให้ให้ในชุมชนประชาชนในชุมชนได้มาซื้อในราคาถูก ไม่ไม่แพงกว่าที่อื่นและถูกกว่าที่อื่นและจะมีเงินปันผลให้ถ้าเข้าร่วมเป็นสมาชิกสหกรณ์ ส่วนส่วนเงินที่ได้เราก็จะจัดเป็นสัดส่วนขึ้นมาให้ตอบแทนเป็นเงินสวัสดิการให้กับชุมชน ที่เจ็บป่วยไข้และส่วนที่เหลือก็จะมาจัดการบริหารชุมชนและต่อไปจะทำให้ดียิ่งขึ้นกว่านี้ให้เป็นชุมชนที่เข้มแข็งขึ้นค่ะ
ฝั่งท่านประธานนะครับชุมชนสังทองนะครับซึ่งจะเป็นตัวอย่างนะครับให้กับพี่น้องในชุมชนอื่นนะครับได้นำไปนะครับประยุกต์ใช้นะครับมาหลังจากที่ได้รับการอนุมัติงบประมาณมาจากรัฐบาลแล้วนะครับ ทางท่านประธาน เจ๊แดงแล้วกันนะครับมีอะไรที่จะฝากถึงพี่น้องในชุมชนสังทองเกี่ยวกับร้านค้าชุมชนของเราไหมครับ
ค่ะ ในเมื่อเราตั้งร้านค้าชุมชนแล้วเราก็ต้องการให้มีสมาชิกเพื่อเป็นสหกรณ์ให้ให้มาร่วมกันเป็นสมาชิกมาเป็นมามาซื้อของในชุมชนของเราเพื่อประโยชน์ในชุมชนของเราเองผลสรุปที่ตอบแทนที่คุณซื้อของของทางเราเราก็จะมีเงินสวัสดิการให้และสะท้อนกลับไปถึงชุมชนก็ขอขอบคุณนะคะ
และทางชุมชนได้ดำเนินการเบิกจ่ายนำงบประมาณมาดำเนินการตามโครงการดังกล่าวคือ หนึ่ง โครงการก่อสร้างหอกระจายข่าวชุมชน และ สอง ต่อยอดร้านค้าชุมชน รวมทั้งได้นำงบประมาณบริหารจัดการบางส่วนมาจัดซื้ออุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆในชุมชน เช่น โต๊ะ เก้าอี้ พัดลมอุตสาหกรรม จาน ช้อน ถ้วย เพื่อให้ชุมชนและประชาชนในชุมชนได้มาเช่าเพื่อไปใช้ในกิจการต่างๆ รวมทั้งนำงบบริหารอีกส่วนไปปรับปรุงซ่อมแซมเครื่องออกกำลังกายของชุมชน บริเวณลานออกกำลังกายริมทางรถไฟ